ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri แฟนปลอมๆ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด คนโกหก ผ่านไปอีกหลายปี กว่าบริษัทจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง โชคดีที่เธอได้ผู้ช่วยมือฉกาจที่รู้จักกันสมัยที่เรียนอยู่ต่างประเทศด้วยกัน อย่างสุวิทย์ลูกน้องที่เป็นเสมือนน้องชายของเธอ สุวิทย์เป็นรุ่นน้องของเธอสองปี เป็นคนที่ทำงานได้เก่งกาจและยอดเยี่ยมในทุกๆด้าน ไม่มีขาดตกบกพร่องอะไรเลย เธอกล้าพูดได้เต็มปากว่าบริษัทของเธอรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะได้รับความช่วยเหลือจากสุวิทย์ เมื่อไม่ต้องกังวลเรื่องบริษัท ภัทธิราก็เริ่มจ้างทีมนักสืบออกตามหาผู้หญิงปริศนาคนนั้น โดยทีมนักสืบนั้นสุวิทย์ก็เป็นคนติดต่อให้ ถึงแม้เหตุการณ์ในตอนนั้นจะเกิดในต่างประเทศ แต่เธอจำได้ว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นคนไทยและพูดภาษาไทย เธอจดจำน้ำเสียงของผู้หญิงคนนั้นได้ จดจำใบหน้า รูปร่าง และสัดส่วนทุกอย่างได้ ขอเพียงแค่ได้เห็นอีกครั้ง เธอมั่นใจว่าเธอจะต้องจำหญิงสาวคนนั้นได้แน่ๆ แล้ววันหนึ่ง สุวิทย์ก็มารายงานว่าเจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเคยเรียนที่ต่างประเทศ และเรียนที่รัฐเดียวกันกับเธอ รูปพรรณสันฐานคล้ายคลึงกับที่เธอเคยบอกกับนักสเก็ตคนหนึ่งในทีมนักสืบ เขาช่วยร่างภาพวาดของหญิงสาวคนนั้นให้ สุวิทย์ให้เธอดูรูปถ่ายของหญิงสาว แค่วินาทีแรกที่เห็น เธอก็มั่นใจได้ทันทีว่าหญิงสาวในรูปถ่ายคือผู้หญิงในคืนนั้น ชลดา อุดมธรรมโชติ เพียงแค่เสี้ยวใบหน้า เธอก็สามารถจดจำหญิงสาวได้ เพียงแต่เมื่อเจอตัวหญิงสาวแล้ว เธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปดี แต่จากข้อมูลและประวัติของหญิงสาวเพิ่มเติม ชลดาเพิ่งเข้ารับตำแหน่งผู้บริหารต่อจากพ่อและแม่ที่เสียชีวิตไป และดูเหมือนว่าหญิงสาวกำลังมีปัญหากับคณะกรรมการบริหารระดับอาวุโสในบริษัทนั้น และในตอนนั้นเองที่ภัทธิราตัดสินใจสละมือขวาของตัวเอง โดยสั่งลูกน้องมือฉกาจอย่างสุวิทย์ให้ไปสมัครงานที่บริษัทนั้นเพื่อช่วยเหลือหญิงสาว แน่นอนว่าคำสั่งนั้นถือเป็นการบังคับฝืนใจลูกน้องผู้ภักดี แต่สุดท้ายแล้วสุวิทย์ก็ยอมไปตามคำสั่งของเธอแต่โดยดี สุวิทย์ผู้เก่งกาจยังคงทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม เขาช่วยผู้หญิงคนนั้นจัดการปัญหาในบริษัทอย่างเรื่องคณะกรรมการอาวุโสที่ทุจริตและหื่นกามนั่น และยังช่วยหญิงสาวบริหารงานในบริษัทให้ผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้ ตลอดเวลาที่สุวิทย์ทำงานเป็นเลขาให้ผู้หญิงคนนั้น สุวิทย์ก็จะคอยรายงานความคืบหน้าเรื่องของผู้หญิงคนนั้นให้เธอรู้เป็นระยะระยะ ทุกอย่างลงตัวเกือบทั้งหมดแล้ว ทั้งบริษัทเธอและผู้หญิงคนนั้น แต่กลับเป็นเธอเองที่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับหญิงสาว อาจเป็นเพราะเธอกลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะเกลียดเธอกับเรื่องในอดีตที่เธอเคยกระทำอย่างไม่น่าให้อภัย ทำให้เธอยังลังเลที่จะเข้าหาหญิงสาว จนกระทั่งวันหนึ่ง ตอนที่เธอไปตรวจงานที่ต่างจังหวัด รถของเธอประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ เธอเกือบเอาชีวิตไม่รอด ถ้าหากไม่ได้พลเมืองดีมาช่วยเหลือ ในตอนนั้นเองที่เธอคิดได้ว่า ชีวิตมันช่างไม่แน่นอน ถ้าหากว่าวันนั้นเธอตายไปในอุบัติเหตุ เธอคงไม่มีโอกาสได้เจอผู้หญิงคนนั้นอีก เธอจึงตัดสินใจที่จะมาเผชิญหน้ากับชลดา และทุกอย่างก็ช่างเป็นใจ เมื่อเธอรักษาตัวหายดีจากอุบัติเหตุ สุวิทย์ก็รายงานมาว่า ประธานสาวชลดากำลังประกาศรับสมัครเลขาส่วนตัว เลขาส่วนตัว เขาจะไล่นายออกหรือไง เธอเอ่ยถามสุวิทย์ไปแบบนั้น แม้จะไม่ชินเท่าไหร่กับลุคใหม่ของลูกน้องที่เปลี่ยนไปตั้งแต่เริ่มไปทำงานกับชลดา อาจเพราะสุวิทย์ได้ยินข่าวเรื่องผู้ชายที่ไม่ค่อยดีนักของว่าที่เจ้านายสาวคนใหม่ สุวิทย์จึงทำตัวเองให้เฉื่อมสุดๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้านายใหม่หันมาสนใจตน ไม่รู้ครับ แต่เธอก็ไม่ได้ว่าจะไล่ผมออกนะครับ สุวิทย์เองก็ไม่เข้าใจในหลายอย่างที่ประธานสาวคิดหรือทำ เขาไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่เจ้านายสาวก็ถือเป็นเจ้านายที่ดี เพราะหญิงสาวไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายอะไรกับเขามากนัก เจ้านายสาวยุ่งกับเขาก็แค่เรื่องงาน เลขาส่วนตัวบ้าอะไร สั่งให้ตรวจเลือดด้วย อีกข้อสงสัยที่ภัทธิราข้องใจสุดๆ ไม่ได้อ่านเกณฑ์การสอบสัมภาษณ์ที่ผู้สมัครคนอื่นไม่รู้ แต่ผู้ดูแลจัดการเรื่องการสัมภาษณ์งานอย่างสุวิทย์นั้นรู้ แต่สุวิทย์เองก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าทำไมต้องตรวจเลือด และในตอนนั้นเองที่เธอตัดสินใจจะไปสมัครงานที่บริษัทของชลดา แต่ภัทธิราก็ไม่ได้ขอให้สุวิทย์ช่วยเหลือหรือโกงการสมัครอะไร ทั้งยังบอกให้สุวิทย์ใส่ชื่อของตนเองเป็นคนสุดท้ายด้วยซ้ำ เพราะเธอก็ไม่มั่นใจนักกับการที่ต้องไปเผชิญหน้ากับผู้หญิงคนนั้นในคราบของผู้สมัครงาน แล้วก็ผ่านไปคนแล้วคนเล่า แต่ก็ไม่มีใครผ่านการสัมภาษณ์งานที่ประธานสาวเป็นผู้ทำการสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง จนกระทั่งมาถึงคนสุดท้าย คือเธอ การพบกันอีกครั้งของเธอและหญิงสาว ดูเหมือนว่าชลดาจะจำเธอไม่ได้ เธอหวนนึกถึงเรื่องในคืนนั้น ซึ่งมันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว และตอนนั้นเธอก็ไม่ได้แต่งตัวหรือทำผมเรียบร้อยแบบนี้ ไม่แปลกหรอกที่หญิงสาวจะจำเธอไม่ได้ แต่เธอจำชลดาได้ขึ้นใจ เพียงแต่แววตาของหญิงสาวเปลี่ยนไปนิดหน่อย ไม่รู้ทำไมเธอถึงรู้สึกเคอะเขินขึ้นมา เมื่อถูกหญิงสาวจ้องอย่างนั้นจนยืนทำอะไรไม่ถูก มันรู้สึกอึดอัดจะต้องพูดอะไรบางอย่างออกไป แต่ก็นึกได้ว่าชลดาอาจจะจำเสียงของเธอได้ เธอเลยไม่กล้าที่จะพูดอะไรมาก และได้แต่แกล้งทำสีหน้าซื่อๆ ไม่รู้เรื่องรู้ราวออกไป หวังว่าหญิงสาวจะไม่เอะใจเรื่องเธอ ดีค่ะ สายตาของชลดายังคงนิ่ง ชัดเจนเลยว่าหญิงสาวจำเธอไม่ได้จริงๆ มันก็รู้สึกเจ็บอยู่นิดๆในใจ แต่เธอก็แกล้งทำหน้าซื่อต่อไป แล้วการสัมภาษณ์งานที่เธอไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทุกอย่างอยู่เหนือความคาดหมายของเธอ เธอต้องฝืนตัวเองและอดทนอย่างมาก ในการที่จะไม่จับชลดากดลงกับพื้นหรือโต๊ะทำงานนั่น และทำอย่างที่ใจอยากทำให้หายคิดถึง เธอยอมถูกแกล้งและอดทนทำตัวซื่อๆอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ และแล้วเธอก็สัมภาษณ์งานผ่าน ชลดารับเธอเข้าทำงานเป็นเลขาส่วนตัว แต่งานที่หญิงสาวสั่งให้เธอทำแต่ละอย่างก็ช่างประหลาดนัก อย่างเช่น ให้เธอเป็นคนขับรถให้บ้าง ให้แกล้งเป็นแฟนเพื่อหลอกน้องสาวของหญิงสาวบ้าง แต่ที่ร้ายกว่านั้นก็คือ หญิงสาวสั่งให้เธออาบน้ำให้ เธอแทบจะบ้าตายกับทุกอย่าง และต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการสะกดกลั้นอารมณ์ของตัวเองให้นิ่งที่สุด ถึงแม้จะถูกหญิงสาวปลุกปั่นยั่วยวนแค่ไหนก็ตาม แต่ในใจลึกๆนั้นภัทธิรารู้สึกดีใจเหลือเกิน ที่ตัวเองตัดสินใจมาสมัครงานนี้ เพราะถ้าคนอื่นมาทำงานนี้แล้วก็ เธอคงได้คลั่งตายแน่ๆ ยิ่งได้ใกล้ชิด ยิ่งคิดถึง แต่ก็ยิ่งต้องอดทนอดกลั้นกับการยั่วยวนของหญิงสาว เธอแทบจะบ้าตายหลายๆรอบกับการกระทำของชลดา เธอดูออกว่าหญิงสาวแกล้ง จึงต้องทนต่อไป เธอพอใจที่ได้อยู่ข้างๆหญิงสาวแบบนี้ ได้เห็นหญิงสาวมีความสุขที่ได้แกล้งเธอ เธอยอมถูกแกล้ง และเมื่อเธอเห็นหญิงสาวมีปัญหาทุกข์ใจ เธอก็ยิ่งร้อนรนไม่สบายใจ อยากจะอยู่ใกล้ๆหญิงสาวตลอดเวลา แต่มาวันหนึ่ง ชลดาก็ทำให้เธอตะบะแตกจนได้ ตอนที่หญิงสาวให้เธอพาไปเที่ยวทะเล ความอดทนที่กักเก็บมานานทำให้เธอเผลอรังแกหญิงสาวมากไปหน่อย แต่หญิงสาวก็เป็นฝ่ายบอกเองว่าให้เธอล่าเจ้าตัวได้ทั้งคืน เธอก็แค่ทำตามที่หญิงสาวบอก จนเมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไป เธอจึงกลับมาคิดกังวลอีกครั้งว่าจะทำยังไงดี เพราะในตอนนี้แค่หญิงสาวรู้ว่าเธอไม่ใช่ลูกน้องธรรมดาธรรมดา และเธอยังปิดบังประวัติของตัวเองเอาไว้ หญิงสาวที่เพิ่งรู้ยังโกรธเธอมากขนาดนี้ ชลดายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสุวิทย์ยังเป็นคนของเธออีก หลักฐานลวงเกี่ยวกับประวัติทั้งหมด สุวิทย์ก็เป็นคนจัดการทุกอย่างให้ และถ้าหากหญิงสาวรู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว เธอเป็นใคร เคยทำอะไรกับหญิงสาวไว้ในอดีต หญิงสาวจะยกโทษให้เธอไหม ซินดี้คะ เดี๋ยวก่อน ภัทธิรารั้งข้อมือของคนที่กำลังเดินห่างออกไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ออกมาจากห้องของอัญญา วิศวกรสาวที่ทำงานในบริษัทของเธอ แน่นอนว่าอัญญารู้จักเธอ เพราะเธอเป็นเจ้านายของหญิงสาวคนนั้น และหญิงสาวคนนั้นก็คือคนที่ทำให้ชลดาโกรธเธอเป็นฟืนเป็นไฟเช่นนี้ อย่ามายุ่งกับฉัน หญิงสาวหันมาตวาดเธอ ในตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธ และเตรียมจะก้าวเดินหนีไปอีก แต่เธอไม่ยอม เธอวิ่งไปขวางหญิงสาวเอาไว้ คุยกันให้รู้เรื่องก่อนสิคะ ฉันไม่อยากคุยกับเธอ ในเมื่อครั้งนี้เธอยังโกหกฉัน และที่เธอจะพูดออกมา ฉันจะเชื่ออะไรเธอได้อีก หลีกไป ฉันจะไปคุยกับสุวิทย์ หมอนั่นกล้าดียังไง หาประวัติของเธอแบบมั่วๆแบบนั้นมาให้ฉัน ใจเย็นก่อนสิคะ บอกให้หลีกไป มือบางผลักร่างของเธอให้พ้นจากทาง แต่เธอกลับจับมือหญิงสาวเอาไว้ และเพิ่งสังเกตเห็นว่ามือของชลดาสั่นมาก ตอนที่อยู่ในห้อง ถ้าหากเธอจะปฏิเสธ หรือโกหกหญิงสาวเธอก็ย่อมทำได้ แต่เธอไม่อยากโกหกอีกแล้ว จึงไม่ได้โต้เถียงอะไร และนั่นยิ่งทำให้ชลดาเข้าใจได้ในทันทีว่า สิ่งที่อัญญาพูดคือความจริง หญิงสาวถึงโกรธมาก พัดขอโทษที่หลอกซินดี้ แต่พัดมีเหตุผล ฉันไม่อยากฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น ฉันเกลียดคนโกหกอย่างเธอ ชลดาสะบัดมือของภัทธิราทิ้งก่อนจะเดินหนีไปอีก ในตาคมหลับลงอย่างตัดสินใจ ก่อนคว้าข้อมือหญิงสาวรั้งกลับมาอีกครั้งแล้วลากไปทางอื่นที่ไม่มีใครผ่านมาพร้อมทั้งกักขังหญิงสาวไว้ด้วยร่างกายของเธอ จะทำอะไรน่ะปล่อยฉันนะ ซินดี้ไม่อยากให้พัดโกหกใช่ไหม ได้ค่ะ พัดจะบอกคุณทุกอย่าง ชลดามองคนพูดอย่างไม่พอใจ เธอกำลังจะเถียงแต่เมื่อเห็นในตาคมกริบที่จริงจังและแน่วแน่นั้นที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดและความรู้สึกผิดบางอย่าง มันทำให้เธอยอมนิ่งเพื่อฟังสิ่งที่เขาจะพูด เธอไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เขากำลังจะพูดมันจะเชื่อถือได้ ในเมื่อก่อนหน้านี้เขาก็โกหกเธอแต่เธอแค่อยากจะรู้ว่าเขาจะพูดอะไรอีกจะหาเรื่องอะไรมาโกหกเธออีก เรื่องในอดีตที่คุณเคยบอกว่ากลัว และเป็นสาเหตุทำให้คุณกลัวผู้ชายและกลัวการถูกสัมผัสจากผู้หญิง พัดพอจะเดาออกว่าคืออะไร เสียงนุ่มที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโทนเสียงเข้มเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อยเพราะเธอเองก็เกิดความกลัวในใจเช่นกันเมื่อเธอต้องเอ่ยเรื่องนี้ออกมา คงเป็นเรื่องเมื่อหลายปีก่อนที่คุณถูกคนคนหนึ่งหลอกไปขายในคืนนั้นที่ผับใช่ไหมคะ ภัทธิราจงใจพูดชื่อผับและชื่อรัฐซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอมั่นใจว่าชลดาต้องจำได้แน่ๆและแน่นอนว่าในตาของหญิงสาวเบิกกว้างขึ้นอย่างตกตะลึงริมฝีปากบางเริ่มสั่นระริก เธอ เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ความไหววูบฉายชัดในในตาคู่คมความรู้สึกผิดที่อัดแน่นอยู่ในอกและถ้อยคำที่เอื้อนเอ่ยออกมาช้าๆคำพูดที่ทำให้คนฟังแทบหยุดหายใจ ผู้หญิงคนนั้นที่เข้าไปช่วยคุณออกมาจากห้องนั้นจากผู้ชายต่างชาติตัวโตที่จ่ายเงินซื้อคุณ และผู้หญิงที่รังแกคุณในคืนนั้นทั้งคืนจะทำให้คุณรู้สึกกลัวการถูกสัมผัสมาตลอด ผู้หญิงคนนั้น คือพัดเอง